สวัสดีครับช่อง YouTube น้องมีตังเด้อครับผมเอิ้นนี่ก็มาเว้าเรื่องไก่เฮาน้องถามมาว่าเลี้ยงสิสิเพาะเลี้ยงไก่มาล่อได้สายใดสายดีๆมาเลี้ยงสิเฮ็ดจั่งใดสิได้มาล่อเก่งๆมันว่าตัวนี้ก็ตัวนี้ก็กำลังหัดเพาะคือกันเด้อพี่น้องเพาะพม่ามาล่อคือกัน ส่วนมากเล่นแต่หน้างอนบ่เคยเล่นมาล้อยาวดอกล้อยาวกำลังสิกำลังเพาะอยู่ปีแรกพี่น้องแนะนำแนะนำน้องก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยค่อยพัฒนากันไปพี่น้องเอ้ยสายมาล้อล้อยาวก็บ่เคยบ่เคยเพาะบ่เคยหยังดอกพี่น้องกำลังเพิ่งปีแรกลองพอตะเลาะลองเพาะเบิ่งเอาล้อยาวกับล้อลำวงมาใส่กันพี่น้องจักมันสิเป็นจั่งใดฝากติดตามนำแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยน้องมันถามมาก็บอกเพิ่นก็บ่บ่ทันเคยเลี้ยบ่เคยเฮ็ดดอกพี่น้องบ่ทันได้เคยเพาะมาล้อยาวจักเทื่อครั้งแรกปีแรกคือกันล่ะนี่กำลังเพาะพี่น้องเอ้ยบอกน้องเพิ่นไปแล้วล่ะว่ายังมันรู้ยังบ่เคยเลี้ยงกำลังเพาะคือกันมือใหม่คือกันพี่น้องมาล้อยาวส่วนมากสิเน้นแต่หน้างอนส่วนหลายเน้นหน้างอนเอาหน้างอนกับมาล้อยาวมาใส่กันพี่น้องกำลังเพาะอยู่ปีแรกแล้วนี่ฝากติดตามนำแหน่เด้อ